ท่านผู้ชมครับศึกเจ้ามวยไทยนัด Amazing มวยไทยที่เวทีมวยสามวันนี้ผ่านไปแล้ว3คู่ คู่ต่อไปนี้เป็นคู่ที่4ครับ ไหว้ครูที่กล้องจับก็คือโอเว่นส.บุญญา คู่ชกของปริญญาเมื่อสักครู่นี้แหละครับ วันนี้จะขึ้นมาแก้ตัวครับมาหาประสบการณ์กันต่อไป แล้วก็กล้องจับทางขวามือครับเห็นไม่เต็มภาพนะครับเดี๋ยวคงจับมาคือมานพน้อยศิษย์เฉลิมชัยครับ ก่อนขึ้นชกนะครับคุณประยุทธ์สายคำครับประชาสัมพันธ์ของวิลล่าคาเฟ่ก็บอกว่า มานพน้อยก็บอกว่าปะโทจะเอาอะไรมาสู้ครับขนาดนักมวยตุ๊ดยังแพ้เนี่ยนี่เขาว่าโอเว่นนะครับเดี๋ยวจะแท้จริงอะไรเดี๋ยวก็รู้กันประวัติคู่มวยโดยสังเกตมันคุณสุปรานันท์เชิญครับ
ค่ะ มุมแดงได้แก่โอเว่นสอบุญญานะคะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 130 ปอนด์ ชื่อจริงพงษาแก้วนวลเจริญ เป็นคนหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ปัจจุบันอายุ 19 ปี ชกมาแล้วทั้งหมด 50 ครั้ง ชนะ 34 ครั้ง แพ้ 15 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนะคะ แพ้คะแนนปริญญาเกียรติบุษบาที่เวทีลุมพินีค่ะ ผู้จัดการคือคุณนัทบุญญาสมภารค่ะ
คุณตไลเทพนันทิราภากรครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครมอบมาลัยครับ
ค่ะสำหรับมุมน้ำเงินได้แก่มานพน้อยสิทธิ์เฉลิมชัยนะคะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 130 ปอนด์ ชื่อจริงอุทัยชัยนรา เป็นคนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ปัจจุบันอายุ 24 ปี ชกมาแล้วทั้งหมด 51 ครั้ง ชนะ 44 ครั้ง แพ้ 7 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนะคะ แพ้คะแนนลุ่งเจริญพิชิตมารที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณบุญลือสิทธิสอนค่ะ
วันนี้ทั้งคู่บอกผมว่าต่างคนต่างต้องการจะแจ้งเกิดนะครับ แล้วก็เตะก้านคอศอกกลับเข่ารอนั้นเหมือนเดิมครับแอนตาซินเจ้าตำรับให้กำลังใจผู้ที่นำแม่ไม้มวยไทยมาใช้มอบเงินสด 10,000 บาททนอกได้ และ 30,000 ครับในท่าจระเข้ฟาดหาง ชกกันแล้วเกิดบาดแผลแตกแอนตาซินให้ค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาท น็อกกันทุกรูปแบบครับ 5,000 สดๆนะครับจากเอสรูปเอดี3ฝาดำน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุก และถ้าเป็นการน็อกเร็วในรอบเดือนก็มีสายสร้อยทองคำจากคุณเนพญาติปิญญาคงเจ้าของนครทองปาร์ควิวกับหมู่บ้านครุสภานะครับ เรียกว่า หมู่บ้านที่เดินทางไปมาสะดวกอยู่โครงการนั้นติดถนนใหญ่12 เลนน้ำไม่ท่วมครับผ่อนสบายๆเดือนละ 1,900 บาทอยู่ที่บางบัวทองและบางใหญ่ ทางด้านโอเว่นส.บุญญานักชกจากเมืองใต้ครับ บอกคราวที่แล้วนะแพ้ปริญญาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าผมแบกน้ำหนักเขา แบกกันตั้งเกือบ10 ปอนด์ว่างั้นนะครับ วันนี้เตรียมตัวมาแจ้งเกิดครับและจะไม่ทำให้แฟนมวยต้องผิดหวังในตัวเขา ขณะเดียวกันมานพน้อยบอกว่าปะโทขนาดชกกับนักชกที่เขาว่ามีจิตใจเป็นผู้หญิงยังสู้ไม่ได้แล้วจะมาสู้อะไรกับผมวันนี้ผมชนะแน่นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวชมกันต่อไปกันแล้วกันทั้งหมดนั้นประยุทธ์สายคำครับประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่บอกกันนะครับและคืนนี้อย่าลืมพบกับน้องตุ้มปริญญาเกียรติบุษบาที่วิลล่าคาเฟ่ครับ กรรมการบนเวทีปิยะเหลงสุดใจ ผลการแข่งขัน3คู่ที่ผ่านมานะครับ คู่แรกศักดิ์บรรลือศักดิ์จารุพรชนะคะแนนสดเมืองตานี คู่ที่2ปริญญาเกียรติบุษบาชนะคะแนนเดนิสเดชรัตน์เรียกว่า เรียกเลือดของนักชกจากเดนิสหลายเข็มทีเดียว และคู่เอกเมืองภารกิจวิเทียนชนะคะแนนเพชรน้ำเอกสอสิริวัฒน์กับคู่นี้คู่ที่4เข้าไปตีเข่าโอเว่นครับวันนี้บอกจะแจ้งเกิดใหม่ รัฐมานพน้อยว่ายังไงดูถูกผมครับ หาว่าผมแพ้นักมวยตุ๊ด ต้องสั่งสอนให้เข็ด ความจริงไม่ได้ไปยุแย่เขาแล้วนะครับ แต่ว่าทางน้ำเงินว่างั้นจริงๆ รูปร่างคู่นี้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับ ลำสันสูงใหญ่ใกล้เคียงกัน น้ำหนักเท่ากัน130 ปอนด์ ทั้งคู่ในครั้งสุดท้ายก็พ่ายคะแนนคู่ต่อสู้มา วันนี้ก็ต้องพยายามที่จะ เพิ่มชัยชนะกับตัวเองอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วครับว่าแพ้บ่อยๆค่าตัวก็ลดลงไปเรื่อยๆ ชนะบ่อยๆก็เพิ่มพูนขึ้นไปครับ วันเสาร์ที่ 4 เมษายนครับศึกเจ้ามวยไทยคู่เอกของรายการเป็นงานป้องกันแชมป์รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทครับ เพชรน้ำเอกส.สุวรรณภักดีจะป้องกันแชมป์กับดอกไม้ไฟต่อสิทธิชัย ติดตามชมครับเสาร์หน้า 4 เมษายน ระมัดระวังครับทางด้านของโอเว่น หมดยกที่ 1
ท่านผู้ชมครับก็มีข่าวสำหรับคู่เดนนิสกับปริญญานะครับเดนนิส เดชรัตน์นะครับที่เจอศอกของปริญญาแตกนะครับหางคิ้วซ้ายปรากฏว่านายแพทย์เย็บไปแล้ว5เข็มครับและก็ที่หน้าผากอีก2เข็มเบ็ดเสร็จวันนี้เดนนิสเดชรัตน์นั้นโดนเข้าไป7เข็มนะครับโดยฤทธิ์คมศอกของน้องตุ้มปริญญาส่วนคู่นี้นะครับ โอเว่นนี่ก็เคยชกกับน้องตุ้มมาแล้วนะครับนักมวยฝ่ายแดงโอเว่นส.บุญญาครั้งที่แล้วก็โดนน้องตุ้มยำมาครับ แต่ว่าเที่ยวนี้ดูเนื้อตัวผิดไปจากครั้งที่แล้วทีเดียวครับ ถ้าทางจะฟิตเปรียมากู้ชื่อครับวันนี้แจ้งเกิดได้หรือเปล่าต้องติดตามชมครับ
ยกต่อไปนี้เป็นยกที่2นะครับ ก็อย่างที่เรียนทราบแล้วครับถ้าแพ้บ่อยๆนะครับค่าตัวก็ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆต่อชนะต่อชนะค่าตัวก็เพิ่มพูนครับจากเงินพันเป็นเงินหมื่นจากเงินหมื่นก็เป็นเงินแสน แต่ถ้าแพ้ครับจากเงินพันก็อาจจะน้อยพันก็ไม่หน่อย เดี๋ยวนี้เงินร้อยก็คงจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าค่าครองชีพมันสูง และเวทีมวยสนามก็คงยังไม่เคยจ่ายครับ ต้องเป็นพันขึ้นแล้วครับ โอเว่นเข้ารัดครับรัดใต้ปีกมานพน้อย รัดไม่รัดเปล่าครับตีไปเรื่อยเรียกว่านวดไปเรื่อยๆครับ ไม่ทันเหนื่อยกรรมการแยกออกซะก่อน อย่าลืมครับงานกาชาดเริ่มแล้วเมื่อวานนี้นะครับและมีจนถึง4 เมษายน ท่านไปช่วยกาชาดครับโอกาสที่กาชาดช่วยท่านนั้นมีอยู่ทุกวินาทีครับ ว่างๆชมศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ขากลับก็แวะไปที่สวนอัมพรครับ เที่ยวชมงานกาชาด เป็นการออกร้านของหน่วยราชการทุกแห่งรายได้นั้นนำไปใช้ในกิจการของสภากาชาดไทยนะครับ กรรมการเปียเหล็กสุดใจเร่งครับเร่งให้เขาชก กลางวันครับดูมวยสนุกสนานกลางคืนก็ทำกุศลกันที่กาชาด กรรมการบอกว่าชกอย่างนี้ไม่ได้ครับ คนดูไม่ชอบชกเร็วหน่อย มีหน้าที่เร่งครับไม่ต้องให้คะแนนแต่เร่ง ควบคุมการแข่งขันอ้าวเตะเข้าไปที่ชายโครงดังป้าบเลย มานพน้อยแหมนี่คุยนัก คุยนักคุยหนาครับเดี๋ยวเถอะ โดดเด้งมาตีเข่าเลย ตีแล้วตีขาครับตีโชว์กรรมการ ตีเข้าอีก แหมพอถูกเขารัด ปีกก็ อ่อนเลยเป็นงูเหลือมถูกเชือกกล้วยครับไม่จับอะไรไม่ถูกเอาโดนก็ไปอีก กรรมการแยกออกไป มาโดนเข้าไปบ่อยครับ ก็สะสมแล้วครับ ทีละตุบทีละตุบหลายๆตุบก็มา ย่ำแย่ไปเหมือนกันยอกเลยครับ ขยับเข้าไป ไม่เข้าครับเอาเข้ามาก็เจอดักเอาเด้งตีเหมือนกัน ตีทีเดียวครับ แล้วก็ปล่อยพระโพธิตีต่อ แหมลาใต้ปีกนี่ดูที่จะทำยังไง โอ้ หมดยกที่สองครับ น้ำเงินนะนี่นะครับตีทีเดียวแล้วครับ แล้วก็ถูกไฟแดงรัดเอวแล้วตีตอบต่อไปครับโอเว่นส.บุญญาน้ำเงินก็คือมานพน้อยศิษย์เฉลิมชัยนะครับ วันจันทร์ที่ 30 มีนาคมครับชมศึกเพชรทองคำคู่เอกของรายการไฟต้าป่าลั่นกรุ๊ปพบกับธีริศักดิ์เกียรติชันสิงห์ อังคาร 31 มีนาคมครับที่ลุมพินีศึกเพชรยินดีเงินล้านนะครับคู่เอกอนันตศักดิ์พันยุทธภูมิพบกับธนงศักดิ์สิทธิ์โอและอีกรายการหนึ่งคือศุกร์ที่ 3 ลุมพินีครับศึกจตุโชคครับ แสนไกลอ่างทองสถาปัตย์พบสงขลามาเจสติกยิมครับ ถูกทุ่มล้มลงไปครับยก3ขยับเข้าไป คู่นี้กาดห่างหน่อยครับ กรรมการปิยะพยายามเร่งให้เข้าใกล้นี่แต่สุดเท้ายังเฉียดนะครับเพราะว่าอยู่ห่าง อ้าวเข้าวงในรัดสอด เอาเข่าค้ำไว้ ทางด้านโอเว่นไม่ฟังเสียงครับ รัดแล้วก็ตีอย่างเดียว ไม่ต้องดูครับเขาจะกันยังไงไม่รู้ละประกบแนบแล้วตีเข่าไว้ อ้าวล้มลงไปแข้งขา อาจจะเป็นเพราะว่าทางมุมให้น้ำลื่นไปหน่อย กาดห่างกันประมาณ1 วาครับกรรมการปิยะต้องมองแล้วพยายามจะเร่งให้เข้านะครับ แต่ก็เร่งตลอดว่าให้เข้าชก เห็นปากบุบมิบบุบมิบนะไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ว่าครับคือเร่งครับให้เข้าหา นะคู่นี้กาดห่างพอสมควรจริงๆ ปีกลองนะกระทุ้งจังหวะเร่งเราคนชมก็พยายามเร่งให้เข้าทำ เข้าวงในต่อ รัดใต้ปีก็ทำยังไงล่ะครับ มันถ้าจะย่ำแย่เอาถ้าถูกรัดบ่อยๆ เอาพยายามเอาขาเข้าค้ำไว้ เอาเด้งตีเหมือนกัน คนละข้างสอดคนละข้างเอาเลี้ยวเอาไม่ล้มแกร่งเหมือนกันครับมานพน้อยได้แข็งแรงเหมือนกัน โอ้ถูกเข้าบ่อยๆเนี่ยอ้าปากเลยครับ ต้องหายใจทางปากเหมือนกัน ปล้ำกันเห็นอย่างนี้ครับใช้กำลังวังชาไม่น้อย ก็ยังคงจดจดจ้องจ้อง มวยฝีไม้ลายมือก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ต่อมาตั้งการ์ดใหม่กลางเวที วันเสาร์ที่ 4 เมษายนครับ เวทของรายการเพชรเอกสชนภักดีป้องกันแชมป์รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทของพิธีมวยสยามกับดอกไม้ไฟต่อสิทธิชัยครับ หมดยกที่ 3ท่านผู้ชมชมการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยครับ ภาพช้าของยกที่ 3 ฝ่ายแดงคือโอเว่นส.บุญญาน้ำเงินมานพน้อยศิษย์เฉลิมชัยครับ 3-5 เมษายนครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเชิดพงษ์อุทัยสางขอเชิญชม วอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติครั้งที่ 3 ที่ สนาม วอลเลย์บอลชายหาดริมแม่น้ำน่านครับมีทีมต่างชาติถึง32 ทีม และ 9-11 เมษายนครับร่วมงานการกุศล ผูกพัทธสีมาฝังดุลมิตรวัดมะกอกตำบลดงใหญ่ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา 16 เมษายนพบกับนมัสการหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ให้น้ำให้ท่ากันพอสมควรแล้วก็จะเริ่มยกสี่กันต่อไปครับ 30 มีนาคมครับชมศึกเพชรทองคำครับ ไฟต้าปาลคุปพบคีรีศักดิ์เกียรติชันสิงห์ 31 มีนาคมที่ลุมพินีครับเพชรยินดีเงินล้าน อนันต์ศักดิ์พันยุทธภูมิพบกับธรงศักดิ์สิทธิ์โอครับ ตอนนี้ปล้ำฟัดเหวี่ยงกัน กรรมการปิยะเหลวใจดึงออกมาใหม่ ตามเข้าไปหาครับ เหวี่ยงล้มลงไปมานพน้อยโอเว่นนั้นตอนนี้ใช้กำลังและบุกแล้วเตะเฉียดใบหน้าตามเข้าไปตีเข่า พี่เลี้ยงสั่งแล้วครับต้องรุยแล้ว อยากจะชนะใจผู้ชมต้องชกให้สนุกครับเข้าไปตีเข่าตีเข้าไปอีก อยู่ตรงมุมระฆังมานพน้อยทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเอาถูกอุ้มกันไปเลย มาเสียแรงคุยนะครับว่าจะจัดการโอเว่น เตะตัดไม่ล้มครับโอเว่นก็ไปตีเขา ตีตามเสียงเชียร์ของผู้ชมครับให้ตีเข้าไป เดี๋ยวนี้ยกสี่แล้วพ่อคุณอย่าไปมัวนิ่งนอนอยู่ อยากออกมาก็โอเว่นเดินตามเข้าไปใหม่ รวบคอมามานพน้อยตีสู้เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ ทำอะไรไม่ถนัดกอดเข้าไว้ก่อนครับประคับประคองเข้าไว้ก่อน อีกครั้งหนึ่ง ยกสี่ก็สนุกสนานขึ้นแล้วครับ เอาแรกเข้ามานพน้อยตีได้เหมือนกัน ตีก็เตะก็ไปครึ่งกันครึ่งกับเตะตัดเตะแล้วเกี่ยวไว้ เอาครับว่า ลากกันเข้าไปกรรมการด้วยครับ3 คนแกะออกมา ไม่จับด้วยครับ โอเว่นไม่ยอมจับมือมานพน้อยจะยื่นให้จับไม่จับ เหวี่ยงเข้าไปท่านี้อันตรายครับ กรรมการพิยะต้องรับศีรษะไว้แล้วดึงออก ยกนี้ยกสี่ครับ ต่อไปเจอเข่าดักของมานพน้อย ตีกันก็ไม่ค่อยจะรุนแรงเท่าที่ควรแล้วครับ ประกบตีข้างๆ กรรมการต้องแยกออก ยกนี้เป็นยกที่ 4 ครับ ลูกนี้ตีได้งามๆที่หลังเอาตีข้างหน้าอีก ตอนนี้โดนตีเข้าบ้างครับโอเว่น หมดยกที่ 4 ครับ ยกต่อไปนี้เป็นยกสุดท้ายครับ ผมขอทบทวนผลการแข่งขันนะครับคู่แรกศักดิ์บรรลือศักดิ์จารุพรชนะแนนสดเมืองตานี คู่ที่ 2ปริญญาเกียรติบุษบาชนะเนนดิสเดชรัตน์คู่ 3เมืองฟ้าและกีวิเชียชนะคะแนนเพชรน้ำเอกสอสดิษฐ์ครับและคู่นี้ยกสุดท้ายครับ ฝ่ายแดงก็คือโอเว่นน้ำเงินมานพน้อย 3 นาทีสุดท้ายครับ ใครจะสามารถ แจ้งเกิดได้ ตอนนี้เข้าวงในต่างคนต่างเด็บเข่า วัดกันที่กำลังวังชาครับ หลังจากชมศึกเจ้ามวยไทยแล้วเย็นนี้ครับไปสร้างกุศลที่งานกาชาดครับสวนนพร มาตีเข้าไปที่ลำตัว ตีเข้าไปอีก กรรมการปิยะก็ไปแยก ยกนี้ก็เป็นการแลกเข่าวงในแล้วเข้าไปโดดเข่าเข้าไป ตีเข้ากลางหลังครับ กรรมการต้องแยก ผ่านไปแล้วครึ่งยกครับ แหมเหนียวแน่นดีเหมือนกันมานพน้อย ล็อกไว้แน่นแล้วเกินตีไม่ได้ เว้นเข้าไปอีกพยายามจะตีครับ อ้าวตีไม่ได้เบี่ยงเลย ศีรษะกระแทกพื้นดังปึ้งใหญ่เลย เข้าไปเจอเข่าซ้ายดักเข้าไป ปีกลองเร่งปลายยกสุดท้ายครับทำมาแล้วก็ทำเสีย ก็เป็นการ เตือนให้นักมวยได้รู้แล้วครับ จะยอมหรือจะสู้ อีกประมาณ30วินาทีครับ ทางด้านของโอเว่นก็พยายามก็ไปตีเข่าเหลือเกินครับ ถูกบ้างผิดบ้างก็เข้าตีเข้าไว้ก่อน ตีให้เข้าตากรรมการครับ แหมมานพน้อยแกก็เอาค้ำยันไม่ยอมให้ตีครับเอียงออก เบี่ยงกันล้มลงไป ยังคงเดิน พยายามจะตีเรียกว่าตีจนวินาทีสุดท้ายตีได้ไหม มา ไม่ถนัดนะครับ อ้าวหมดยกสุดท้าย เรียกว่าชกกันจนวินาทีสุดท้ายแหละครับนี่มานพน้อย มั่นใจครับ ทางด้านของโอเว่นนั้นก็ไปยืนรอที่มุม ก็ยังจดจ่องกันอยู่ ก็ปรากฏฝ่ายน้ำเงินนะครับทางด้านของมานพน้อยศิษย์เฉลิมชัยชนะคะแนนโอเว่นส.บุญญาครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG